สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม พบกันมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆครับผม ช่วงบ่าย งานก็หลายพี่น้อง เมื่อเช้าก็ไปที่ ที่ปูนหน้าบ้านที่ปูนทางเขาทางเขาบ้านให้ให้หลาน ก็แล้วเที่ยงพอดี หลังจากนั้นมาก็เอารถออกมาบุกป่าพี่น้อง มีพาพี่พาน้องมาบุกป่า ปลาต้นนี้อย่างบุญนี่เอิ้นต้นนี้อย่างบุญ คิ้วๆพี่น้อง กินเขาคิ้วๆหลาย คิ้วแห้ง มีแต่ปลาหยาเบิ่ง แต่ก่อนก็ปลูกมันเมื่อแล้วครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันมีราคา เนื้อที่อยู่นี่ก็ประมาณหก หกไร่ครับผม หกไร่ แต่ว่าสิมาไถทิ้งไว้ ก็เอามันมาปลูก ทิ้งๆไว้พี่น้อง เพื่อปีหน้า หาไม่มีราคาเนาะครับผม อยากปลูกอ้อยของเขาเขาเจ้าก็ มันบ่มีเวลาที่เฮ็ด แต่ให้แต่หน้าก็ยังบ่ทันแล้ว ตัดใบเขาก็ยังบ่ทันแล้วเลย ว่าอยากตัดใบเขาให้มันแล้วก่อน พอดีมื้อนี้มัน เสียเวลาไปเครื่องมือแล้วก็เลย เอารถออกมาไถครับผม เอารถออกมาไถ มาไถมาบุกป่า อันก็เป็นปลามันครับผมนี่ นี่ก็ มันนี่ก็ประมาณ เจ็ดเดือน ประมาณเจ็ดเดือนครับผมมันเป็น กำลังงามถึกผล แต่ว่าหญ้าก็หลาย เสียอย่างเดียวคือว่ามันบ่ค่อยมีราคาครับผมบ่ค่อยอยากเฮ็ด ตอนแรกก็ว่าสิปลูก ซื้อยูคามาปลูก ซื้อยูคามาปลูกทิ้งๆไว้ อีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยมีเหือมีแรงพี่น้องไว้เฒ่าแล้ว อายุอานามก็หลายแล้วก็ พักสิปล่อยว่างไว้นะ มันหกโพดพี่น้องมึง เดี๋ยวที่หกไร่ทั้งหมดทั้งหกไร่นี่ หกแบบนี้หมดเลยพี่น้องแต่พี่หอดกู้นะครับคุณ ลงไปหอดหนองหอดหน้าบ่ล่ะ อันนี้ก็ถนน นี่ข้างป่าอ้อยนี่ก็เป็นเป็นถนนครับผมนี่ข้างหน้านี่ เป็นถนน วันนี้ก็ปลูก ปลูกไว้ ฝั่งนี้ปลูกไว้สองแปลงครับผม แปลงนี้ก็เขาจะได้ หกเดือน ก็จะมีแปดหนึ่งครับพวงเพชรครับผม มันพวงเพชรปลูกอยู่นี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ บ่หลายแล้วครับผมเพราะว่า เอาเงินสั่งทนพันธุ์เข้ามา กล่องหนึ่งครับผมเอามาทดลองปลูกเบิ่ง งามอยู่ครับผมพวงเพชรงามอยู่บ่ค่อยบ่ค่อยมีใบหยิกดอก นี่ฝนกับตกมาหลายมือเราก็เลย เอารถมาไถ ถ้าฝนตกก็บ่กล้าลงพี่น้องยามมันจม ยามจม ถ้าจมมันยากครับผมช่วงนี้เพราะว่าเขาเหลวให้เหลวหน้าแล้วก็ ก็สิยากรถวิ่งผ่าน ถ้ามีรถแล่นผ่านแน่ก็ปล่อยเขาดึงได้ เขามาดันให้ถ้ามันจม ทีนี้ก็ฝนบ่ตกมา สามมือแล้วมั้งสามมือสี่มือแล้วเลิก มาลองไถๆเบิ่ง มาหันกระดีเฮ็ดดอกหนึง นี่เราออกอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ ออกอยู่อั่น เฮ็ดเขาไข่นี่ออกอยู่โคนนี่แหละนี่ ออกอยู่โคนนี่แหละเพราะว่า ไถมาเอ้าเห็ดก็มาออกอยู่นี่ งามอยู่ นี่เห็ดเขาไข่ดอกหนึงขาบางไงเลย ออกอยู่ ข้างต้นไม้ ครับผมพี่น้องคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม คลิปสั้นๆ ครับพี่พาน้องมาบุกป่า มาบุกป่ามาลุยป่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไถโตกันพี่น้อง